เคประมาณนี้
ราศีมังกรเลยไปมังกรครับ
มังกร
เนี่ยราศีมังกรนี่เขาเรียกหลายอย่างนะมังกรก็ได้มังกรก็ได้
มังกร
มังกรมังกรคือตัวนี้เลยตัวนี้เขาเรียกมังกร
เหรอ
เพราะว่ามังกรมันต้องตัวยาวๆใช่ไหมมังกรนี่ตัวสั้นๆมีขาปีนภูเขาได้ นะครับ
ราศีมังกรอย่างที่บอกว่า
ฮะ
มี คนดังๆเยอะ
อ๋อ
แล้วผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปแตะ
<laughs>
เรื่องแตงโมเนี่ยอย่าแตะเด็ดขาด
แล้ว
เพราะว่าใครแตะเรื่องแตงโมเนี่ยมันเป็นคดีประวัติศาสตร์
อ๋อ
แตะเมื่อไหร่ปุ๊บมีแต่เข้าเนื้อไม่มีคำว่า
คนจะจำไปอีกนานแสนนาน
แล้วไม่มีใครรับรองเลยว่าใครแตะเรื่องแตงโมมีแต่เข้าเนื้อไม่มีคำว่ากำไร
ครับ อืม
นะครับทีนี้ก็ฟ้องคดีลุงตุงนังหมดแล้วครับ
ครับ
นะฮะอันนี้นะฮะ แล้วก็ ก็เรื่องชาวบ้านเขาไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกครับอันนี้นะเราให้บอยฟังเฉยๆแล้วนะครับแล้วจะไปแตะเรื่องแตงโมก็จะไหมนี่แค่นั้นเองนะ
แค่บอกให้ฟังเฉยๆ <laughs> เตือนไว้ในฐานะเพราะเป็นราศีมังกร
ราศีมังกรครับผมให้ฟังนี่ไงนี่นะ
ครับ
แล้วก็ ราศีมังกรเนี่ย
ครับ เอาดาวพลูโตหลบไปก่อน
ก็ ความจริงราศีมังกรเนี่ยความจริงคนเนี่ยน่าจะดูราศีนี้เยอะแต่กลับมาดูน้อย
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
เพราะผมคิดว่า ในความคิดส่วนตัวผมนะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าใครจะชอบ นายกประยุทธ์หรือเปล่า
อ๋อ
เราก็ไม่แน่ใจตรงนี้ถูกต้องไหมเราก็
ครับเพราะเราพูดถึงท่านบ่อย
เราพูดถึงว่าแล้วก็บางทีกระแสเขาไม่ดีไง
ครับ
ก็เลยไอ้เป็นคนดูแต่จริงๆแล้วความจริงคุณน่าจะดูราศีเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำไป
เพราะว่านี่มีผลต่อหลายอย่างนะ
อะไรเนี่ยเพราะนั้นคุณต้องดูราศีเยอะที่สุด
ครับโอ้พูดปุ๊บ400เท่าไหร่ก็ไม่รู้มองไม่เห็น
นะเนี่ย แล้วเป็นราศีที่อะไรมีบทบาทสำคัญก็ใครก็คนไทย
ต่อคนไทยทั้งหมดนะ
นะครับ เป็นไงครับตั้งแต่วันที่29
ครับโล่งขึ้นไหม
ตั้งแต่วันที่29 เมษายนปี2565
เมษายน ครับ
ดาวเรือนเกิดดาวราศีเกิดดาวลัคนาเกิดคือพระเสาร์
ครับ
ยกเข้าเรือนการเงิน
ครับไปมองเรื่องเงินแทน
เริ่มหาตังค์
<laughs> เรื่องหาตังค์ เอาอยัางไงดีวะรอบนี้
เริ่มหาเงินหาทองแล้ว
เงินไม่พอ
นะครับ
เว้ย
แล้วก็ ทีนี้ถามว่าหาเงินเพื่ออะไรก่อนเนี่ยเพื่ออะไรถามว่าเพื่ออะไร
อยากรู้เหมือนกันอาจารย์เพื่อตัวเองดิ
เราก็มา ดูไส้ในตรงนี้
ฮะ
นี่ดูไส้ในตรงนี้
ครับ
ก็เห็นว่านายก ไอ้ไม่ใช่นายกไอ้ราศีมังกรนะราศีมังกรเนี่ยนะเห็นไหมครับว่า
ฮะ บางกรฮะ ครับ หาเงินเพื่อทำงานนะเนี่ย
ไอ้ดาวเสาร์ตัวเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่ 21 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายนเนี่ย 14 วันจะดาวเสาร์นี้เป็นไงมน
มน ครับ
แล้วก็
เพราะ
ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนเนี่ย
ก็พัก
ถึง 23 ตุลาคมเนี่ย 140 วันเนี่ย
ครับ
พัก อีประเด็นมันอยู่ตรงนี้
การเงินพักซะสิ หมายถึงว่าอ๋อตัวเองพักตัวเองพัก
เรากำลังพูดราศีมังกรอยู่
ราศีมังกร
เรากำลังอ่านตัวเขาอยู่ว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงอยู่
ตัวเขา ก็ไม่ทำอะไร
ก็กำลังวิจัยเขาอยู่ว่า เราดูว่าดาวของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่า มนเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ย21 พฤษภาถึง 4 มิถุนายน 14 วันแล้วก็มาวันที่ 5 มิถุนายนถึงวันที่ 23 ตุลาคม 140 วันเนี่ย
ครับ
พัก มาปีอยู่ตอนหนึ่งตอนไหน ตั้งแต่ตอนวันที่
10 สิงหาถึง20 สิงหาในพักเพน
ไอ้พระเพนส่วนหนึ่งก็คือดีถูกต้องไหม
ถูกครับ
คุณจำเลยไอ้ตรงนี้ต้องรีบบอกนายกเขาที่เท่าไหร่เพนนะ
10 สิงหาถึง20 สิงหา
เนี่ย เพราะฉะนั้นนายกต้องวางแผนแล้ว ต้องเอาที่ปรึกษาหารือเอามาตั้งแล้วว่า ไอ้ช่วงนั้นนะเขาเพน
อ๋อ
แล้วก็อย่างไอ้ตอนที่เพนจะไปตามยุบสภา หรือว่าอะไรคุณต้องไปวางโปรแกรมแล้วอะไรทำนองนี้
ให้ไปอภิปรายตอนนั้นน่ะให้อภิปรายตอนนั้น
นะ ตอนนั้นก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
นี่ให้รู้ตรงนี้จังหวะตรงนี้ก่อน
ครับ
มันมีอยู่ตอนหนึ่ง ตั้งแต่30ไปถึง12 กรกฎาคมเนี่ยเป็นไง ไอ้ตอนที่ว่าที่บอกไปหาเงินเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องงานนะสิ
ไปหาเงินเรื่องงาน
ไปหาเงินเพื่อทำงาน
104 วัน
ครับ
ได้เงินเยอะไหม
เงินเยอะมาก
ได้เงินเยอะมากนะครับ นะได้เงิน700 ล้านถึง 7,000 ล้าน
ครับ
นะครับได้เงิน700 ล้าน 7,000 ล้านที่จะพอใช้ เพราะว่าที่ปลายทีเนี่ยมันเยอะนี่
<laughs> ราศีตุลราศีมังกรราศีมังกร
ราศี มังกรนี่ราศีมังกร
ราศีมังกรคนราศีมังกร
ก็ถือว่าดีมากไหม
ดีมากตอนนี้เงินเข้า
คนเกิดราศีมังกรนี่งานสุดยอดไหม
สุดยอดมาก
งานเป็นอุด มีความสูงส่งในเรื่องเกี่ยวกับการงานไหม
5 มิถุนาไปแล้วนะ
นะฮะแล้วก็ได้เงินเยอะด้วย
เงินก็เยอะ
104 วันนะฮะคุณคิดเอาว่า
ต้องอยู่ให้ถึงก่อน
ผมเนี่ยไม่ต้องเอา104 วันหรอก
10 วันก็พอแล้ว
30 วันก็พอแล้วโอ้โหนี่นะ
นะฮะ
นี่
นี่ต้อง104 วัน
และที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ตรงเนี้ย มีความแข็งแกร่งมากยากที่จะโค่นได้อะไรได้
ครับ
การเงินเป็นไงคุณรู้ไหม
ฮะ
ไปอยู่ในเรือนลาภะไหม
แข็งโป๊ก
แล้วก็อังคารอยู่กันได้กันด้วยใช่ไหม
ฮะ
คุณว่าเขาหาได้ไหมเนี่ย
สบายมาก
คนเกิดราศีมังกรหาได้ไหม
สบายมาก
หาลาภได้ด้วยจริงด้วยนะครับแล้วก็ได้แบบไวด้วยนะได้แบบเร็วด้วยนะนี่ลักษณะนี้
ครับ ไวเร็วคล่อง
ไวเร็วคล่องลักษณะนี้
ฮะ
เพราะนั้นนี่เป็นช่วงที่ เจ้าชะตาดีมีความแข็งแกร่งมาก
เดือนมิถุนายนนะ
มิถุนายนนี่แข็งแกร่งมาก
ในเดือนพฤษภาคมที่ยวบยาบหน่อยนะพฤษภาคมที่ยวบยาบหน่อยแต่พอมามิถุนายนเนี่ยหนังคนละม้วน
นะ คือตอนนี้ไอ้พุทธภาเมษามันอยู่ตรงนี้
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
เข้าใจ
ไอ้มันอยู่ตรงนี้ทีเนี้ย ไอ้อยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม
ต้องพึ่งคนอื่นต้องพึ่งคนอื่น
เขาเรียกว่าเชื้อโรคมันเข้าง่าย
อ๋อ
มันเชื้อโรคปุ๊บเข้าได้เหรออะไรวะอะไรระวังเลยครับเนี่ยเข้ามา
ต้องพึ่งคนอื่นอย่างเดียวแต่อันนี้พึ่งตัวเองได้แล้ว
นี่ เนี่ย
พอ5 มิถุนายนนี่หนังคนละม้วน ครับ
นะฮะแล้วทีนี้ก็ ประมาณนี้นะตัวเองนี้นะการเงินเป็นไงการเงินนี่ประสบความสำเร็จได้ลาภมาก
ครับ
นะได้ลาภมากนะครับอันนี้
การเงินเป็นลาภให้นะฮะ
เป็นลาภมากนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็ได้ลาภขนาด380
ครับ
ล้านถึง 3,000 ล้าน
โอ้โหลาภนี่มันเยอะอย่างนั้นเลยนะ
อ้าวโถคุณไม่รู้จักอีกแล้ว
แม่
แต่ของใต้ดินเมืองไทยเนี่ยคุณรู้ไหมอันดับหนึ่งของโลก
เหรอ แล้วปีนี้ใต้ดินเมืองไทยดีมากเลยนะ
ไอ้ตอนนี้ปีนี้รัฐบาลสมควรที่จะอะไรเอาหวยเนี่ยมาเอาหวยหรือ entertainment ใช้คำว่า entertainment
Entertainment
ราหูนี่เป็นถึงหวยมวยบ่อน
ครับ
หวยมวยบ่อน entertain
ครับ
เอาขึ้นมาบนดิน แล้วตอนคุณเอาขึ้นช่วงนี้นะ
ไม่มีใครขวางเลย
ไม่มีใครขวางคุณเลย
นี่เพราะดาวเดิม
ไม่มีใครขวางคุณเลย
รับหมดเลยนะ
ไม่มีใครขวางคุณเลย
ครับ
แล้วก็ ถ้าเกิดมีการปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยดาวอังคารมาเป็นเกษตรนี่ตั้งแต่ที่เท่าไหร่
27 กรกฎาคม
27 ตำรวจทหารนี่แข็งแรงมากไหม
แข็ง
นี่แข็งแรงมากอะไรมาก ถ้ามีการปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาเอางานอะไรออกมาก่อนเลย
เอาหวย
มวยบอลใน
มวยบอล นี่
entertainment
ขึ้นมาเลยนะ
เป็นใครมาเขาทำได้เลย
เงินเข้าเลยเงินเข้าประเทศเลยนะครับ
นี่นะอันนี้นะ แล้วก็
อ้าวดูคู่ครองเขาหน่อยดีไหมครับอาจารย์
ดาวคู่นี่เป็นไงไอ้ดาวคู่เดือนหน้าจะมีปัญหานะครับไอ้เดือนดาวพฤหัส
เดือนหน้าจะมีปัญหานะเดือนนี้ยังไม่เป็นไร
ดาวคู่มีสิ ดาวคู่ก็คือวันที่เท่าไหร่เนี่ยดับเนี่ย
29 เมษายน 29 มิถุนายน
29 29ไอ้การดับตรงเนี้ย
ครับ
ดับเนี่ย คือการดับตรงนี้ไปมีอะไรครับมีการขวางกั้นอะไรสักอย่างหนึ่งมีเขาเรียกมีการสั่นสะเทือนอะไรสักอย่างเรื่องเกี่ยวกับคู่นะครับอันนี้
ครับ ครับ
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องกับโรคภัย อาจจะเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดได้อะไรได้เหมือนกันนะครับ
นี่เราดูมังกรอยู่นะ
อันนี้มาก่อนอยู่ก็คุณถามเรื่องนี้ไง
เราดูมังกรอยู่ ครับ
คุณถามเรื่องคู่ครองไม่ใช่เหรอ
ครับเรื่องคู่ครอง
ถามคู่ครองแล้วก็วันที่29แต่วันที่เท่าไหร่คู่ครองให้ลาภ
วันที่14
วันที่14ดาวคู่จะนี้ให้ลาภ
14 มิถุนายนดาวคู่จะให้ลาภ
ให้ลาภครับให้ลาภนะครับให้ลาภ2
ครับ
วันด้วย
ครบถ้วนแล้ว
แล้วให้ลาภเยอะด้วยนะ
ไม่ใช่ก้อนเล็ก
มันเพ็ญไง
มันเพ้นด้วยนะ
เพ็ญ 380 180 องศา
ใช่
เพ็ญ180 องศา
ครับ
นะฮะอันนี้
เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับราศีมังกร ไปราศีที่คนดูเยอะที่สุด
เหรอจริงเหรอ
เขาว่าอย่างนั้น
ไอ้ราศีมังกรเนี่ยยังมีอย่างหนึ่งนะ
อ๋ออย่างนั้นกลับมาฮะย้อนได้
ราศีมังกรเลยมีอย่างอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
ดาวการงานเขาตั้งแต่วันที่18ไปเนี่ย
ครับ
แล้วเข้าเกษตรป่ะ
หัวข้อเกษตร
ตั้งแต่วันที่18ไปเรียบร้อยไหม
ทุกอย่างสำเร็จ
สำเร็จหมดเลยทุกอย่างเรื่องงานเอาอยู่หมด
อ๋อ ครับ
เอาอยู่หมดเลย
อันนี้รวมถึงคนราศีมังกรด้วยนะฮะไม่ใช่หมายถึงว่าท่านผู้นำคนเดียว
เราทายราศีมังกร
แต่ว่าเรายกผู้นำมาเพราะว่าจะได้จับต้องได้จับต้องได้
ให้มันเห็นชัดเนี่ยให้มันเห็นภาพชัด
ไม่ได้หมายความว่าจะอวยใครคนใดคนหนึ่ง
ไม่มีอวยใครทั้งนั้นแหละ
เพราะรายการเราว่าไปตามดวงดาวอย่างเดียว
ไม่ใครทั้งนั้นแหละนะฮะ
นะฮะ
อยู่8 ปีเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วนะพูดตรงๆเลย
ตอนเสียก็เสียนะฮะ
นะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรได้ทีมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้อะไรเลย
ถ้าได้สักหน่อยก็โอเค
ได้เลยโอเคนะเราพูดตรงๆอย่างนี้แหละครับอันนี้แหละ
นะฮะ
อ่า